รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด สวัสดีค่ะ Welcome to English on Wheels ได้เวลาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ รายการภาษาอังกฤษติดล้อค่ะ เป็นรายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อลื่นไหลไม่สะดุดค่ะ วันนี้เอพัชรีรักษาวงศ์นะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ มาค้นหาคำศัพท์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งสำนักงานก็ตามนะคะ เราอยู่กันที่ Modernform M Space นะคะ ตั้งอยู่ภายใน The SC Place บนถนนรัชดาภิเษกค่ะ ตามเอเข้าไปดูเฟอร์นิเจอร์สวยๆกันเลย สนับสนุนโดยบขสขนส่งความสุขทั่วไทย โทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอ้ เป็นประโยคที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ Good afternoon, may I help you หรือว่าจะเป็น Good afternoon, is there anything I can do for you จริง ๆ แล้วเนี่ยเอมาเนี่ยนะคะสนใจอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ชุดนะคะ ไปตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นค่ะ I need a set of furniture for the living room คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ furniture F U R N I T U R E furniture ก็คือเครื่องเรือนนะคะ หรือว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ทับศัพท์กันไปเลยนะคะ อย่างเช่นค่ะ ก็จะมีโซฟาแบบนี้เนี่ยจะต่างกันกับ bench ที่เป็นม้ายาวนั่งแข็งๆนะโซฟาเนี่ยนะคะจะเป็นเบาะสองที่นั่งขึ้นไป มีพนักไว้พิงด้วยนะคะ จะออกนิ่มๆหน่อยค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วมีคำว่า living room L I V I N G R O O M living room ก็คือห้องนั่งเล่นค่ะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีสำหรับห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องอื่นๆในบ้านใช่ไหมคะ ห้องนอนมีไหม
มีค่ะ
มีนะคะ ห้องนอนคือ bedroom B E D R O O M bedroom ห้องนอนค่ะ ส่วนห้องแต่งตัว dressing room D R E S S I N G R O O M dressing room เดี๋ยวนี้ได้ยินว่า walk in closet อยู่บ่อยๆ เหมือนกันนะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะห้องเชื่อมติดอยู่กับห้องนอนเลยใช่ไหมคะ เป็นพื้นที่เราเดินเข้าไป walk in แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ Kitchen K I T C H E N kitchen ก็คือห้องครัว คราวนี้เนี่ยนะคะ ขออนุญาตเดินดูรอบๆก่อนแล้วกัน I will look around first. ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
เชิญตามสบายเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลสอบถามหรือต้องการคำแนะนำเชิญได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เป็นประเภทต่างๆของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรา armchair A R M C H A I R armchair ค่ะ จะเป็นเก้าอี้ที่มีที่วางแขนสองข้าง ส่วน recliner R E C L I N E R recliner จะเป็นเก้าอี้นะคะ ที่มีพนักพิงที่เราสามารถที่จะเอนแล้วก็นอนแบบสบายๆได้ค่ะ Coffee table โต๊ะเตี้ยนะคะ ไว้วางตรงกลางชุดนั่งเล่นหรือว่าชุดรับแขกค่ะ C O F F E E แล้วก็ T A B L E ส่วน side table S I D E T A B L E side table ค่ะ จะเป็นโต๊ะเตี้ยนะคะ วางไว้ข้างๆเก้าอี้ หรือว่าเตียงก็ได้ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะเฟอร์นิเจอร์หรือว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะทยอยบอกกันเรื่อยๆ แล้วกันนะคะ มาดูกันต่อที่ตู้โชว์ค่ะ sideboard S I D E B O A R D sideboard cabinet ก็คือตู้เก็บของสะกดด้วย C A B I N E T cabinet. Dressing table D R E S S I N G แล้วก็ T A B L E dressing table โต๊ะแต่งตัวค่ะ ที่นี่เขาสะดวกมากเลยนะคะ เขาจะมีวัสดุหลากหลายเลย แล้วก็สีหลากหลายในการเลือกไปทำเบาะของเฟอร์นิเจอร์นะคะ There are many different materials and colors of upholstery to choose from. คราวนี้เรามาเจาะที่คำศัพท์ค่ะ Material ก็คือวัสดุนะคะ M A T E R I A L material อย่างเช่นค่ะ real leather หนังแท้ หรือว่าจะเป็น authentic leather ก็ได้ มีไม้ด้วยนะคะ นี่เราก็สามารถเลือกได้ โ W O O D ไม้ค่ะ Steel เขาก็มีเป็นเหล็กนะคะ หรือว่าจะเป็น fabric เป็นผ้าแบบนี้ ส่วนการทำเบาะนะคะ เขาเรียกกันว่า upholstery U P H O L S T E R Y upholstery ถ้าเราเนี่ยเลือกตัวดีไซน์ของเฟอร์นิเจอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนวัสดุหรือว่าจะเปลี่ยนสี เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้ May I change the material ก็คือขอเปลี่ยนวัสดุได้ไหมคะ หรือว่า Do you have other colors คุณมีสีอื่นๆอีกบ้างไหม เดี๋ยวนี้การเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยทำได้ง่ายและสะดวกสบายเลยนะคะ อย่างเช่นที่ Modernform M Space แห่งนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาจำลองพื้นที่ไว้นะคะ เป็น สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ถ้าเราบังเอิญซื้อห้องชุดไว้นะคะ แล้วก็มีขนาดพื้นที่ประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะมองออกนะว่าเราควรที่จะซื้อโซฟานะคะ ขนาดนี้ไม่ใหญ่เกินไปกำลังพอดีกับที่บ้านของเราซื้อไปถูกใจใช่เลยแล้วค่ะ เอาละช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเอจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูเฟอร์นิเจอร์ชั้น สอง กันบ้าง แล้วก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากกันเพิ่มเติมแน่นอนเลย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อค่ะ
เชิญมาสัมผัสหมอกหยอกดอกกระเจียวได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิงหาคม ณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ
ขึ้นมาอยู่ชั้น สอง กันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์บนชั้น สอง นี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับห้องรับประทานอาหาร หรือว่าจะเป็นห้องครัวค่ะ dining room D I N I N G R O O M dining room ก็คือห้องรับประทานอาหารค่ะ ส่วน dining table ก็คือโต๊ะอาหารหรือว่าโต๊ะรับประทานอาหาร console ก็เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจค่ะ สะกดด้วย C O N S O L E console นะคะ จะเป็นชั้นหรือว่าตู้ที่มีชั้นวางของเยอะๆๆๆนะคะ เราก็วางทีวีก็ได้นะคะ วางเครื่องตกแต่งหรือว่าเครื่องเสียงได้เยอะแยะเลยละค่ะ Do you have built-in service ซึ่งแปลว่าคุณมีบริการไปติดตั้งนะคะ รวมไปถึงการวัดพื้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือเปล่า built in นะคะ สะกดด้วย B U I L T dash I N built in เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์สั่งทำพิเศษเลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปวัดพื้นที่นะคะ แล้วก็จะไปทำทุกอย่างมา เขาก็จะไปประกอบที่บ้านเรา ก็จะยึดติดแบบถาวรเลยละค่ะ ส่วน service ก็คือการบริการค่ะ built in service ก็คือบริการติดตั้งณพื้นที่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์แต่ละประเภทเนี่ยนะคะก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นที่สำนักงานนะคะก็จะมี working table หรือว่าจะเป็น desk ก็ได้นะคะเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็จะมี meeting table หรือว่าจะเรียกกันว่า conference table ก็ได้นะคะอาจจะเป็นโต๊ะที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ยาวขึ้นมาหน่อยก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะนะคะตู้เก็บแฟ้มเอกสารค่ะ สะกดด้วย F I L E แล้วก็ C A B I N E T file cabinet ตามสำนักงานต่างๆนะคะ จะเห็นว่าจะมีฉากกั้นด้วยเนาะเพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น partition P A R T I T I O N partition ส่วนความเป็นส่วนตัวใช้คำว่า privacy P R I V A C Y คนอังกฤษมักจะออกเสียงว่า privacy ถ้าได้ยินแล้วอย่าตกใจนะคะ ความหมายเหมือนกันก็คือความเป็นส่วนตัวค่ะ ซื้อสินค้าเสร็จแล้วเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะ สอบถามด้วยเรื่องของระยะเวลาในการส่งถึงบ้าน How long does it take for delivery และอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย ก็คือระยะเวลาของการประกันสินค้านะคะ How long is the warranty for the furniture? Warranty W A R R A N T Y warranty ก็คือหนังสือรับประกันคุณภาพสินค้านะคะ ซึ่งมักจะมีระยะเวลาของการรับประกันด้วยค่ะ เอเดินดูแล้วนะคะ ถูกใจเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นเลยละค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะกันเข้ามาได้เลยที่ Modernform M Space ที่ตึก The S C Place บนถนนรัชดาภิเษกนั่นเองละค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของรายการกันแล้ว อย่าลืมนะ เข้าไปดูได้เลยแฟนเพจของเราที่ Facebook English on Wheels หรือว่าภาษาอังกฤษติดล้อนะคะ แนะนำกันเข้ามาได้ว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปถ่ายทำที่สถานที่ใดติชมรายการก็ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน Have a wonderful working day สวัสดีค่ะ